เอาอีกแล้ว เริ่มใหม่ เอาใหม่ เสเป็ดจัดให้แบบงามๆเลย รับรองได้ อาหารอร่อยตกปลาสนุกแพเสเป็ดนะจ๊ะ
ผ่านมากี่ฝน ที่เราสู้ทนกับงาน อยากมาขอภูมิต้านทานเอา ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่เจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ชั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนรับ
จำว่า ทำไรทำไปเลยไม่ว่า อย่าทำน้ำตาของนุยไหลทำ
ผู้ชายคนนี้ขอเคลียร์ ไม่รู้ดำรู้แดงให้มันได้เสีย ใครหน้ามันนอกไอ้ทุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ลืมจอกลืมแดง
นะครับตอนนี้ก็กำลัง เป็นการอัดโฟมนะเพื่อทำให้แพยกตัวขึ้นนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ทั้งแนวนะครับ เพื่อจะได้วางเสา นี่เป็น อาคาร 2 ของแพเสเป็ดนะครับ อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเจอกันกับเวอร์ชัน2ครับสำหรับเวอร์ชัน1เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับกับช่างต้อย วันนี้ติดตั้งเสาฮะวันนี้จะได้สักกี่เสานะครับ นี่ครับโซน2นะครับ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนฮะ ช่างต้อยบอกว่าสู้สุดตัว เฮ้ย รอชมตอนต่อไป
แล้วก็ติดบ้านได้เลย
ไถ ไถครับ ไถ นี่ครับ วิธีการหัวแพตอกนะฮะ เราก็ต้องอัดนะครับ อัดให้ขึ้นนะครับ ไถเข้ามา ไถเข้ามา โอ้โห เห็นไหมครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จับระดับได้เลยครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งเสาไฟครับ โดยช่างต้อยนะฮะ เสาไฟส่องสว่าง